วาจากัมมังปะทักขินังปะทัก
ปทักขินัง
มโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะ
ทัก
ขินานิกัตตวาลลปันตเต ปะทักขิเนภวตุสัพพ
มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเตภวันตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพ
เทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพ
พมัง
คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภา
เวนัส
ทาโสติภาวันตุเต
ค่ะก็ขออนุญาตแนะนำนะคะผู้ติดตามท่านประธานในพิธีเพิ่มเติมนะคะที่ท่านได้ให้เกียรตินะคะมาร่วมในพิธีกงเอาประแพในค่ำคืนนี้อีกหนึ่งท่านนะคะก็คือท่านสมธิดาจักเกรงค่ะประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นะคะก็ถือว่าเป็น เอ่อเป็นเกียรติของชาวตำบลดง เป็นเกียรติของชาวคุมโปนนะคะที่ แต่ละท่านนะคะได้ให้เกียรติมาร่วมงานในค่ำคืนนี้นะคะก็ถือเป็นพิธีการที่ ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครับประกอบพิธี ฟังออมแคร์นะครับหรือ ไหว้พระจันทร์ ก็ยังมีกิจกรรม อีกนะครับโดยคุณครูน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์จะเป็นผู้ประกอบพิธี ต่อไปนะครับเมื่อสักครู่ทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรข้าวเม่านะครับซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่ง ในพิธีฟังออมแคร์ไหว้พระจันทร์นะครับแล้วก็วันนี้ ในช่วงท้ายๆ ท่านประธานในพิธี ท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการจะได้ร่วมกันลอยกระทงซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญของไทยนะครับ
สาธุสาธุสาธุ สาธุนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสัง ฆังสรณังคัจฉามิ สาธุสาธุ สาธุข้าพเจ้ายอมประบังคมเหนือเกศา อัญเชิญบรมครูบาแห่งเทพเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ลูกน้อมจิตอภิวาทบูชา สาธุสาธุ ลูกน้อมนมัสการบูชาพระธรรม ทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ แห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ลูกน้อมนมัสการบูชาพระธรรม ขอนอบน้อมแห่งองค์สุปฏิปันโน พระสงฆ์สาวกแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติงาม ยักขคันธพันนาคา ทิทัน ตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสา ทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโล อายัมปทัน ตาธัมมสวนกา โล อายัมปทัน ตา ธัมมสวนกาโล อายัมปทัน ตา สาธุสา ธุข้าพเจ้ายอกรประนมบังคมเหนือเสียงกล่าวบูชาแห่งอุบัติเทพเจ้าแห่งข้าพเจ้าทั้งอนันตจักรวาล ข้าพเจ้าขออัญเชิญสภาวะดวงจิตทิพย์ดวงวิญ ญาณทิพย์แห่งบรมครูข้าพเจ้าที่สถิตอยู่ชั้นกามาวจรสวรรค์ ขออัญเชิญเทพเทวันเจ้าอยู่ชั้นโสลมหาพรหมทั้งยี่สิบชั้นมหาพรหมขอ อัญเชิญท่านมาชม มงอนคนบายสี มณฑลพิธีณธรณีพื้นแผ่นนี้ อันนามว่ามหานคร ខ្ញុំសុំបនបារមីทวยเทพเทวา ที่ ท่านสถิตอยู่ในยอดเขาคีรีเมขออัญเชิญท่านเสด็จลงมารับเครื่องบูชา ข้าพเจ้าน้อมจิตบูชาองค์เทพเทวาที่ท่านรักษาอยู่เนืองเด่นในอากาศวิมานมาศรัตนมนเทียนทองสาธุขออัญเชิญท่านเสด็จลอยลงมาร่วมอนุโมทนาสาธุแห่งปวงข้าพเจ้าทั้งหลายอันนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคณะผู้บริหารแห่งแผ่นดินสรินทร์ ខ្ញុំសូមបណ្បារមីអង្គទេវ៉ា ដែលស្ថិតនៅរាជរដ្ឋព្រះអង្គរน้อยใหญ่ตั้งแต่អង្គរវត្តអង្គរធំអង្គរសុខោទ័យអយុធ្យាធនបុរីរតនកោសិនทร์พระนครเมืองหลวงน้อยใหญ่ ខ្ញុំសូមអញ្ជើញเทพไทยเทวาสถิตនៅអាណាจง สถิตมาณที่นี้ มาณที่นี้ อันเป็นพิธีไหว้ปงออกเปรียแท้รำลึกแสดงความกตัญญูกตเวทิตาองค์บรรพชนองค์บรรพบุรุษอันสูงสุดខ្ញុំសូមបូជាដល់អង្គទេពទេវ៉ា ដែលស្ថិតនៅ ទាំងវត្តវាអារាមที่พำนักพักอาศัยข้าพเจ้า บนพื้นแผ่นอาณาพุทธภูมิแห่งอาณาเขตสยามខ្ញុំសូមបនបារមី នៅសន្តានានៃស្ថិតណទីនេះមកรับគ្រឿងបាយស៊ីបួងសួង เหล่าខ្ញុំทั้งปวงសូមអញ្ជើញបនបារមីរហូតដល់អង្គទេពទេវ៉ា នៅចិនណាសន្តានាហួយណคลองบึงป่าเขาลำเนาไพรพฤกษาลัดดาวันที่เสมอ กัน ก็ดีไม่เสมอกันก็ดีข้าพเจ้าสมบุญบารมีทั่วอาณาทุกพื้นที่ ខ្ញុំសូមបណ្បារមីដួងจิตทิพย์ดวงวิญญาณทิพย์จงเสด็จมาอย่างรู้ด้วยจิตและวิญญาณ ខ្ញុំសូមអស់ដល់ព្រះភូមិเจ้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ณภูมิสถานแห่งมหานคร ภูมิปนกำแรงเดิมแห่งอารยธรรมแต่งสมัยต้น ศตวรรษที่สิบเอ็ดรหดดัลตั้งปีฟูนั้น ดัลเอาราชัน พระเจ้าจิตรเสน ខ្ញុំសូមបណ្បារមីទេពទេវតាដែលរក្សានៅទិសអាណាខ្ញុំសូមបណ្បារមីដល់ព្រះអង្គឫស្សីមុនីនាថทั้งร้อยแปดพระองค์ដែលខ្ញុំសូមបង្គំទូលដាក់លើសិរសាខ្ញុំសូមអង្វរគ្រប់បរមគ្រូឧបតិទេពឯងខាพเจ้า องค์พระศิวะศิวนา รายะ องค์พระนารายณ์ องค์พระพรหม องค์พระมหา เทพដែលស្ថិតនៅណាទី ศิวะศิวะจิวะนมศิวายะ นมศิวายะ นมศิวายะ ខ្ញុំសូមបណ្បារមីអង្គព្រះនារាយណ៍ រំហូតដល់ព្រះអង្គព្រះព្រហ្មជាម្ចាស់លើผู้สร้างโลกหนึ่งจักรวาลខ្ញុំសូមបើកបារមីដួងចិត្តវិញ្ញាណ មរប្រឋានជាគ្រឿងបូជាសង្វើយសូមបណ្បារមីចិនដល់អូព្រះយាយក្សាគុណតាន់ទាំងព្រះយាគ្រុឌทั้งบิดาข้าพเจ้าที่บำเพ็ญอยู่ในมหานครบาดาล เอาราชานาคา ตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชิกาเบื้องบนจนถึงตระกูลแห่งพญานาคาธิบดี แม่ ปิตามาตานาคีจงประสิทธิ์ณที่นี้ จงประสิทธิณที่นี้แห่งพระนคร ខ្ញុំសូមយកយកអង្វរ ដល់ទៀងพ แม่ธรณี พระเพลิงพระพายพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคา ข้าพเจ้าขออัญเชิญบุญบารมีพระแม่ทั้งห้าเบิกจักรวาล น้อมดวงวิญญาณ แห่งภูมิสถานกุมารเต็งอันรำโหดดัลเจียงมเหนทรวรมัน ខ្ញុំលើកសន្តានបូជាអង្គក្សត្រាមហារាជផែនដីអារ្យធម្មខ្មែរបុរាណខ្ញុំលើដល់ភូមិសន្តានអង្គមហេធរវរមនព្រះចៅចិត្រសេនแห่งมหานครเจละរំហូតដល់អ៊ីសានបុរៈและบ้านสถิตโนนุสถานที่นี้ธรณีนี่นี้เป็นพยานខ្ញុំសូមបើកចក្រវាលทั้งสามโลกโลกสวรรค์โลกมนุษย์โลกบาดาล អង្គជាម្ចាស់ផែនទឹកផែនមេឃផែនគូផែនដីជាងដល់សន្តានนับศตวรรษที่สิบเอ็ดរហូតដល់សតវត្សที่สิบสองរំលឹកដល់ជាអង្គជាមហារាជអង្គជាមហារាជាអង្គជាមហាអង្គធំប្រសល់សុំអង្គជាមហាអង្គ បង្កើតជាតំណាន អង្គសម្ដេចស្លាប់បាក់បែរេក្រហាមបលកំណត់មហិទ្ររំហូតដល់សុរិយវរមន ជាសន្តានកុមារតេអញខ្ញុំសូមបានបារមីរំលឹកដល់អង្គភវវរមន អង្គជ័យវរមនអង្គអវលោតិកេសួនអង្គមហារាជា។
สมบันบารมีปรีอังกษัตรายังปรีธิดาสีจันทรา เนียงดอกทม สะ ลำเจีย แดนตำนาน เนียนทานปการันเจง สะลำเจีย โอ้ ตำนานพระสอง เนียงดอกทม กระหม่อมแห่งธิดา กษัตริย์ของ ยิ่งใหญ่ ซ่อนไว้ในภูมิปอน การละครั้ง ก่อนโน้น เนียงพลัดพราก จากลำเนา เด็ดต้น ลำเจียกตั้งจิต อธิษฐาน ด้วยวิญญาณอันแน่วแน่ ปการันเจง สาธุ ดอกลำเจียก ต้นลำเจียก ปการันเจ เกิดสักขีพยานแห่งข้า ลำเจียกเจ้าเอ๋ย เรานามเนียงสีจันทรา เนียงตาทู ถึงการที่ต้องพลัดพรากจากภูมิ หากแม้นข้าพเจ้า ได้กลับมา ลำเจียกเจ้า จงได้เบ่งบาน และหอมทั่วปัตตภี แต่หากแม้นว่า เรายังไม่กลับมาณภูมิโปนแห่งสถานเรา ขอลำเจียกเจ้า อย่าได้ออกดอกอีกเลย โอปการันเจ โอปการันเจ บวงสรวงบูชากษัตรามเหทรวรมัน บวงสรวงบูชา องค์กษัตริย์เอ๋ยบวงสรวงเทพไทยเทวา กนงอนันตจักรวาล เจ้าโกยปั๊มปิงบรมัยรำโหดเอาเปรีย ศิวะ รำโหดเอาเปรีย นารายณ์ องค์เปรียพรหม ประสูติสม ยิ่งใหญ่ จักรวาลใน เอ่ยประทานเมตตา เอ่ยประทานเมตตา เอ นารายณ์ ละอจะบักหนังนา ខ្ញុំបួងសួងបង្អកព្រះខែ អំពេញបរមីអើយ អំពេញបរមី អេមហេន្ទ្រវរមន ជាសម្ភារម្ចាស់ទឹកដី មហានគររុងរឿង អរិយធម្មยิ่งใหญ่ อาณาจักรเจนละหนึ่งใน ចាស់ទឹកដីមករកទទួលអើយ ម្ចាស់ទឹកដីមករកទទួល សំពួនស្រូដី សំពួនគ្រូដីកូនចៅប្រុសស្រីរំយិនเป็นสุข កូនចៅប្រុសស្រីរំយិនเป็นสุข កូនចៅសម្ដេច អង្គនេះណាជាកសត្រាបានមកបំពេញ ជាកស ตราบานโมปัมติง เอ รายรำบูชามหากษัตรา เรือนพระองค์บานเจ จำลงแสดงความกตัญญูตา องค์เยียมหา แผ่นฟ้า ปัตภี ธรณีนี่นี้เป็นพยาน ลูกอัญเชิญดวงจิต วิญญาณ จะขอภูมิสถานบ้านโม ปัมติง ลอมี กำปลิงสมสอง จำเริญ องค์เกียมหากษัตรามเหนทรวรมันสุริยวรมันภววรมันชัยวรมันองค์อวโลติเกสุนจีมหากษัตรา รโหดดัลขยม เมียนเจตนาบูเจียดัลปฐมกษัตริย์ตั้งแต่สยามเอาคุณสีอินทราทิตรำโหดดัลพ่อคุณรามคำแหงมหาราช พ่อนเรศวรมหาราช พ่อนารายณ์มหาราช พ่อ ตากสินมหาราช พ่อจุลาโลกมหาราช พ่อจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช องค์กษัตริย์มหาชนกพ่อภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดี สยา มินมหาราชมหาบพิตร กำอ้อยอัญเจิญดวงจิตสถิตมา ประทานปกเกล้า ปกกระหม่อม ปกปักรักษา แผ่นดินสยาม สำหรับพิธีการบวงสรวงได้เสร็จสิ้นในพิธีการบวงสรวงเทพเบื้องบนนะคะได้แล้วเสร็จจากนั้นท่านประธานท่านได้เดินทางไปประกอบพิธีประเพณีลอยกระทงขอเรียนเชิญคณะทุกๆท่านนะคะได้ร่วมพิธีลอยกระทงทุกๆท่านเลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ สำหรับพิธีปังอ้อเปรียเคนะคะหลังจากที่ท่านประธานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมคณะท่านผู้หลักผู้ใหญ่คณะผู้บริหารของจังหวัดสุรินทร์ของเราได้ประกอบพิธีประเพณีลอยกระทงแล้วเสร็จเราก็จะเริ่มพิธีการปังอ้อเปรียเคหรือพระจันทร์เต็มดวงแล้วนะคะท่านเห็นพระจันทร์ไหมคะสว่างไสว ดังที่คุณครูน้ำพึ่งได้แจ้งไว้เบื้องต้นว่าหนึ่งปี เราจะมีวันนี้แค่หนึ่งวัน วันที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้ค่ะ วันพระจันทร์เต็มดวง เปิดเพลง